คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
ครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านและมิตรรักนักปั่นทุกท่านกันด้วยนะฮะอยู่กับผมในช่องตี๋หิดติดปั่นนะครับผมกับเกมวันนี้นะครับผมนะ Speed Winner ในค่าย PG นะฮะกับทุน 7,000 บาทครับผมวันนี้เราอยู่กันในหน้าเว็บ Slot2Play นะครับ ก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะสำหรับวันนี้ฮะสำหรับเกม Speed Winner ในค่าย PG นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะผมไม่แนะนำให้ทำตามหรือลอกเลียนแบบนะครับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรเข้ามารับชมนะครับผมก็เริ่มต้นไปที่ bet 40 บาทแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ครับผมไปดูกันเนาะว่าจะเป็นยังไงนะฮะ scatter โอเคครับผมยังได้ลุ้นอยู่นะ ไม่ได้แล้ว scatter ก็เป็นสัญลักษณ์แห่งถ้วยนะครับโหเรียบร้อย เรียบร้อยครับผม อยู่ดีๆก็เฉยอยู่ดีก็เข้าเฉยเลยนะครับ เข้าไปเลยจ้าเข้าไปเลยจ้า คูณ2โอเค 400 บาทครับ วันนี้ทุนแค่ 7,000 บาทนะครับทุกคน วันนี้เราจะฟาดกำไรได้หรือเปล่าเนี่ยฮะ เราต้องถล่มครับผมเกมนี้ครับรถแข่งรถแข่งนะครับสวย โอเคคูณ9ไปดีโอ้โหเกมนี้แม่งตัวคูณโคตรจัดเลยนะครับ ถ้าเจอแบบจังๆนะครับผมโอ้โหต้องบอกว่าโอ้โห big win นี่แบบระเบิดอะ ระเบิดอะแล้ว scatter ลงมาอีกแค่3ตัวนะครับ เสียดาย คูณ15ไปเลยครับตัวคูณลงมานี่เพิ่มแบบยับเลยนะครับถุงมือเขียวไป โอเคคูณ15ไหมมีอะไรต่อเนื่อง78แล้ว A 1,170 บาทครับผม <coughs> ยิ่งตัวคูณเข้าเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะฮะใน free game ครับทุกคน K โดนครับผมมา8บาทยังไงต่อ โอ้โหเสียดายครับผมไม่มีอะไรต่อเลยนะครับ combo มันจะรวมๆทีเดียวนะครับผมแล้วก็จัดตัวคูณบ๊อบเลยนะครับ โอเคก็ได้ไปทั้งหมด 2,444 บาทนะครับสำหรับ free game เมื่อสักครู่นะครับผม ถือว่าค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยนะเกมนี้ครับผม scatter ลงง่ายมากเลยนะยังไม่ทันซื้อเลยนะครับ สำหรับเกมนี้ก็สามารถซื้อ feature ได้ด้วยนะครับผม ก็เป็นหนึ่งเกมที่แบบน่าเล่นมากๆเลยนะฮะ combo ก็ดีนะครับ ก็เล่นไปเล่นมาก็ค่อนข้างที่รู้สึกว่าแต่ค่อนข้างที่จะ ดีอยู่นะสำหรับช่วงนี้นะครับทุกคนนะแต่ต่อไปไม่รู้นะครับทุกคนช่วงนี้กอบโกยอะไรได้ก็จัดไปฮะ โอเคครับผมวันนี้เราจะได้ซื้อ feature กันอีกสักรอบ2รอบหรือเปล่าไม่รู้นะครับทุกคน มันก็น่าซื้ออยู่นะครับผม <coughs> มาครับผม4 บาท เจต่อเลย16ครับ Y ช่อง2โอเค54โอ้โหหัวใจแหม10ก็น่าโดน จัดไปครับทุกคนซื้อฟีเจอร์ไปฮะ4ตัว <coughs> โอเคเงียบกริบถุงมือไม่โดน ตัวคูณ9ครับผมโอเค สะสมตัวคูณไปครับผม ตัวคูณก็จะบวกแบบนี้เลยนะครับทุกคนนะ โอเค10 คิวโอ้โห50คูณ9แน่นอน จังหวะนี้ <coughs> 450ครับ ตัวคูณไม่มาเลยว่ะตัวคูณ10โอ้โหคูณ10คูณ24ไปเลยจ้าพ่อแม่พี่น้อง แล้วจังหวะนี้โดนไป12แล้วยังไงต่อ โอ้โห288นะครับ สปินสุดท้าย ถุงมือ12ไป รวม โถ่เอ้ยได้แค่ไป 1,000 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับรอบนี้ครับทุกคน ก็เห็นกันอยู่ว่าขาดทุนนะฮะ <laughs> โอ้โห จัด80เลยนะครับนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยซื้อนะครับทุกคน เบ็ด80ก็ราคาเท่าไหร่เมื่อกี้ 4,000 บาทปะ ปั่นเชิงก่อนนะครับโอ้โหกุญแจครับ <coughs> จัดไปครับพ่อแม่พี่น้อง โอเค มาดูกันรอบนี้ครับผมเศษเบ็ด 4,000 เบ็ด80 บาทราคา4,000 บาทนะครับผม จะได้เรื่องไหมแล้ว scatter เข้าใน free game เลยเพื่อน จัดมาเพิ่ม free game ไปเลยฮะซื้อ1แถม1ไป ช่วงนี้ช่วงเซลล์นะครับ ช่วงเซลล์ไหมฮะ อีกสองช่องสุดท้ายนะครับ ได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่าเพื่อน โอเคเกือบลงนะครับยังอยู่อึ๊บ โหจังหวะนี้น่าจะโดนแล้วนะ ผมเห็นแวบๆอะ scatter อะเอ้ยไม่ใช่ว่ะ โอ้โหไม่ได้อีกอะ โอเคขอคูณมาแล้วครับผมโฮน6ไป ตัวคูณไปคูณ8นะครับผมสวยครับผม แต่ว่ายังไม่แตกเลย คูณมาอีกแล้วครับผมคูณ17ไป โอเครู้เรื่องอะ คูณ6 23แล้วแต่ว่ายังไม่แตกเลยสุดท้าย โอ้โห ก็ รอบนี้ขาดทุนไป 4,000 บาทเลยครับทุกคน มันเกิดอะไรขึ้น เพิ่งจะยอไปเมื่อสักพักนี่เองนะครับผมนะก็โดนแดกแล้วนะครับ ก็จัดไปดิครับให้มันหมดไปเลยนะครับผม รอบนี้คงจะเป็นรอบสุดท้ายหรือเปล่าครับทุกคน หวังว่าจะไม่ใช่ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งมาหน่อยดิเพื่อนโอ้โหเรียบร้อยครับผมได้ อีกหนึ่งฟรีเกมนะครับผมนะก็จะเพิ่ม free spin ไปนะครับผมนะ ได้เพิ่มอีก18ได้เพิ่มอีก8 free spin นะครับ ก็ถือว่าชดเชย การซื้อครั้งที่แล้วแล้วกันนะครับ ตัวคูณมาสะสมไปก่อน คูณ5ไป640 บาทเบาๆ ที่รู้วันนี้อย่างน้อยๆต้อง 7,000 มาก่อนนะครับผมนะเคสวยๆนั่นไง ปะแจ โอ้โหไม่ได้นะครับ 1,000 ปะ คูณ7คูณ4โอ้โหแล้วจังหวะนี้ คูณ18ไปแล้วนะครับ โอเค48มีต่อไหม ไม่มีนะครับผมเป็นคูณ20นะครับ960 บาท <coughs> โอ้โหกุญแจดอกนี้208แล้วไงต่อ แล้วคูณ23คูณ200โอ้โห 4,784 บาทนะครับ โอเคครับผมทุกคนก็เกือบจะได้ทุนคืนแล้วนะฮะ เกือบจะได้ทุนคืนน่าจะได้แล้วล่ะรอบเนี้ยเพราะว่า ก็คงได้แล้วล่ะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ ขึ้นไปที่ 8,000 กว่าบาทแล้วนะเพราะว่าเราเอาทุนมาแค่ 7,000 บาทเนาะ มาดูรอบนี้ผมจะจบกันเท่าไหร่นะครับนะ สวย144ออก A โดนจังหวะนี้เพิ่มไป272โอ้โห432เอาเรียบร้อยคูณ27ไปฮะ400โอ้โห 11,664 บาทนะครับผมกำไรแน่นอนนะครับผมนะ โอ้โหกำไรแตกหมื่นครับผม รู้เรื่อง 13,000 ไปครับผม นี่ไงคูณ29ไปครับผมจะมีเพิ่มอีกหรือเปล่านะครับ คูณอีก4ครับผมเป็น33โอ้โหตัวคูณ33โอ้แล้วลดดอกนี้ครับผมช่อง1ไม่มีนะแล้วโดนกุญแจไปครับผมนี่ครับผม96มีคอมโบต่อไหมไม่มีครับผมก็เป็น big win อีกแล้วนะได้มาอีก 3,168 นะครับ โอ้โหกำไร 16,000 แล้วนะครับ โอ้โหคูณ41แต่ว่าไม่มีแตกต่อนะครับผม โอเคครับผมทุกคน อย่างมันเลยนะครับทุกคนสำหรับเกมนี้ต้องบอกว่าตัวคูณ มันมากเลยนะครับ ก็ไม่เสียดายครับสำหรับเกมนี้ก็ได้ กำไรไปทั้งหมด 16,000 บาทนะครับผมนะก็ถือว่ากำไรแตกหมื่นนะครับก็คิดว่าน่าจะไม่ไปต่อแล้วล่ะน่าจะจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะฮะแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ